TSW ดีอย่างไรมาฟังคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ออนไลน์มาแรงมากๆเลยนะคะ เราปฏิเสธออนไลน์ไม่ได้ ฉะนั้น TSW ก็คือธุรกิจออนไลน์นี่แหละ แต่เรามีระบบเข้ามาค่ะ คุณรู้ไหมข้อดีของระบบเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณนะคะตัดสินใจที่จะเป็นนักธุรกิจแล้วเนี่ยคุณต้องมีระบบรองรับค่ะ เพราะมันสามารถส่งต่อและทำให้เรา มี passive income ได้ 100% ได้นะคะ ข้อดีของระบบคือลงทุนครั้งเดียวตลอดชีวิตค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าก็ได้นะคะ และถ้าคุณชอบขยายคุณก็ชวนคนนะคะมาร่วมขยายธุรกิจแฟรนไชส์ไปกับเรานั่นเอง ก็คือการขายของออนไลน์นี่แหละนะคะ ฉะนั้นรายได้จากการทำ TSW เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยค่ะหนึ่งเลยรายได้ที่หนึ่งคือจากการขายสินค้านะคะสินค้าปลีกเนาะสองคือรายได้จากการที่เราแนะนำคนเข้ามาเห็นไหมเราได้แล้ว 23% นะคะ3คือรายได้จากโปรโมชั่นนะทุกๆเดือนที่บริษัทให้อีกนะคะ ถ้าเราทำยอดถึงนะคะ4คือรายได้จากการที่เราเปิดทีมเข้ามาเนาะมันจะมีเลขไมล์สำเร็จนะเลขไมล์สะสมนะคะความสำเร็จของเราเราก็สามารถแลกรถแลกบ้านแลกทองได้เห็นไหมแลกเป็นเงินก็ได้ รายได้มันเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็ระบบ TSW ของเรานะคะ จะแก้ปัญหาการแบบว่าเฮ้ยโอนเงินให้กับแม่ทีมแล้วแม่ทีมไม่ส่งของอะไรประมาณนี้ แล้วก็แก้ปัญหาที่แบบว่า แม่ค้าออนไลน์เนาะที่แบบ rate ชนกัน แล้วเราก็ไม่ได้ส่วนต่างจริงไหมแต่ TSW ค่ะถึงแม้ว่า rate ชนกันแต่เราได้เปอร์เซ็นต์ส่วนต่างนะคะเพราะระบบของเราเป็นระบบอัจฉริยะค่ะนะคะแน่นอนค่ะสินค้านะคะใช้ดีกินดีตอบโจทย์เห็นผลแน่นอนนะคะเพราะอะไรสินค้าตอบโจทย์ค่ะเรานะคะเป็น บริษัทของเราเนี่ยค่ะ มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองค่ะมีสินค้าหลายหมวดหมู่มากนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมสกินแคร์นะคะ ด้านสุขภาพนะคะด้านนวัตกรรมด้าน IT แล้วก็มีระบบทองด้วยนะคะโอ้โหหลากหลายมากๆเลยนะคะตอบโจทย์พวกคุณทุกคนในโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญเจ้าของแบรนด์นะคะที่ คิดค้นระบบเนี่ยมีจิตใจที่ช่วยคนนะอยากให้คนแบบรวยสำเร็จจริงๆแล้วก็ได้รับผลประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะและก็มีตัวตนจริงออกมาสอนกฎแรงดึงดูดทุกวันที่หน้าเพจนะคะฉะนั้นคุณนกนะคะก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะใครที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่บ้านก็ทำได้ช่วงนี้วิกฤตนะคะโควิดต่างๆเราทำอะไรไม่ได้เยอะเนอะเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะคะบางคนเป็นแม่บ้านนะอยากจะมีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งนะคะธุรกิจ TSW ตอบโจทย์คุณมากๆเลยนะคะนอกจากคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยแล้วเนี่ยคุณยังมีความสุขด้วยแล้วเราก็สวยขึ้นนะคะเพราะนะคะเป็นระบบที่ถ่ายทอดให้ตัวแทนทุกคนเนี่ยคิดดีคิดบวกนั่นเองนะคะถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ